ได้เลยนะโม พระภิกษุสามเณรก็กำลังเตรียม ปอกมะพร้าวเพื่อจะกวนข้าวทิพย์ ส่งเสริมกิจกรรมประเพณีวัฒนธรรมการกวนข้าวทิพย์เทศกาลทอดกฐิน ซึ่งทำเป็นประจำทุกปี มะพร้าวก็ประมาณ สองพัน ลูกนะ ก็มีแรงศรัทธา จากหลายๆที่มาช่วยกันอนุโมทนาสาธุทุกคนทุกท่านไปในโอกาสนี้
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่าที่นี่วัดสะเกตใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
จะมีงานกวนข้าวทิพย์ไหมคะ
ครับมีคนเข้าทิพย์ครับ
ค่ะ พอจะให้ข้อมูลได้ไหมคะ ว่าจะต้องทำยังไง เริ่มต้นยังไง เตรียมของยังไง มีวันที่เท่าไหร่บ้างคะ
อ๋อครับสำหรับที่วัดสะเกศนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดนะครับสิบแปดนี้ก็จะเป็น วิธีการในการที่จะขอรับบริจาคนะครับสิ่งของที่จะนำมากวนข้าวทิพย์ไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวเป็นเผือกเป็นฟักทองเป็นนมนะครับเป็นน้ำตาลน้ำอ้อยน้ำผึ้งนะครับแล้วก็พวกข้าวเม่าพวกอะไรในการที่จะมาเป็นเครื่องประกอบในการกวนข้าวทิพย์ก็จะเริ่มในวันที่สิบแปด นะครับแล้วก็ส่วนวันที่สิบเก้านะครับก็จะมีการในการเคี่ยวนะครับเคี่ยวน้ำมันจากมะพร้าวนะครับที่ใช้สำหรับในการกวนข้าวทิพย์แล้วก็จะมีการปอกเผือกปอกมันแล้วก็จะนึ่งจะบดเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับในการที่จะนำลงกระทะกวนในวันที่ยี่สิบตุลาคมครับ
ค่ะ
เอาอยาก ครับนี้นะครับเป็นสิ่งของนะครับที่เรารับบริจาคนะครับโดยจะเริ่มในวันที่ยี่สิบแปดก็ไม่ว่าจะเป็นนะครับในการเพิ่มความหวานรวมถึงน้ำตาลนะครับแล้วก็หลายๆอย่างแต่สิ่งที่จะขาดไม่ได้นะครับก็คือฟักทอง นะครับนี่ฟักทองครับฟักทอง นะครับมีมันนะครับแล้วก็เผือกด้วยครับเผือกเผือกเผือกนะครับอืมแล้ววันนี้ฟักทองอันนี้เป็นเผือกครับเผือก นะครับนี่ขอรับบริจาคนะครับรวมถึงฟักด้วยครับฟัก อ่าฟักฟักแฟงนะครับนะแล้วก็อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับมะพร้าวนี่ถือหัวใจสำคัญนะครับต้อง เริ่มมาตั้งแต่นางสุชาดานะครับก่อนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะ จะบรรลุเป็นพระอรหันต์จะมีการสืบทอดกันมาตั้งแต่สุโขทัยจนมาถึงยุคปัจจุบันนะ
อ้าว นี่เด้อค่ะมีของบริจาคเด้อค่ะ พอดี เอ่อของที่เพิ่นเอามาบริจาคสมทบนี่ค่ะ อันนี้ อันนี้อ่ะอ่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ เอาอย่างมามาสมทบค่ะมื้อนี้
โอวัลตินมีนม มีน้ำตาล
โอ
มีถั่ว
้ อันอันนี้เป็น
งาถั่วงา
ถั่วงาอันนี้เป็นอาจารย์โรงเรียนสุภาพวิทยาป่ะคะ
ว่าสุภาพวิทยา
นะคะโอเคอ้าวมื้อนี้เด้อค่ะอาจารย์เพิ่นก็มีจิตใจศรัทธาในพุทธศาสนาเด้อค่ะมื้อนี้เพิ่นก็ เอาเอาเอาสิ่งของมาสมทบในการกวนข้าวทิพย์เริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดมื้อนี้เด้อค่ะเหาะของเหาะของเด้อค่ะเหาะของเด้อค่ะ ภาษาลาววันละคำเด้อค่ะเหาะของก็คือ รวมของเนาะอ้าวคุณครูอะไรไปว่าอะไรนะสวัสดีค่ะ
เออจ้าจ้าสวัสดีค่ะคุณครูนิดนะคะ
เหาะของไปว่าอย่างคะ
เหาะของแปลว่ารวมค่ะรวม
นะเออรวมเนาะของนะโอเคนะคะ มาซอยกันเด้อค่ะค่ะค่ะจ้า
ให้ท่านผู้จัดการอุ้มในทาง
อ่าผู้จัดการอันนี้เพิ่นก็เพิ่นก็โอ้โหมักอืบหน่วยยามบ้านเฮาภาษาลาวนี่ไปว่าอย่างคะภาษาไทยอะ
มะฟักทองฟักทอง
มักอือมักฟักทองแล้วภาษาไทยนี่ฟักทองใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ
โอ้ไปตามนะ
ทองเยอะแยะ
อ้าว อ่านี่นี่นี่เออมัก
ฟักโตน
มักตูน จ้าจ้าจ้า
เออมักฟักทอง
ฟักทองนะคะ
เอามาแมนฟักเขียว
จ้า จ้าจ้า จ้า
ป้องกัน
อาจารย์ ไอ้ส่วนญาติโยมมาทำบุญนะคะวางไหนคะ
ขอเชิญญาติโยมพี่น้องชาวลมเกล้าทั้งหลายมาทำบุญ
ซอยกันเนาะ
ช่วยกันนะคะ
เหาะของมื้อนี้เหาะของ
อ่าห่อของ
จ้า
แล้วมื้ออื่นมามามาปอกมา หั่นช่วยกันมื้ออื่นนะ
เอาบุญนำกันเนาะ
มือหือขวนเนาะ
จ้าจ้าจ้า
มือหือก็ขวน
ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
อ่าคุณยายบุญวัดสะเกตบ้านเฮานี่มื้อใดคะ
เริ่มตั้งแต่มื้อนี้ค่ะ
แต่แล้วก็
เอ่อ รวบรวมของพาลูกพาหลานมาซอยกัน จัดสถานที่ ประดับธงแดแล้วก็ประดับศาลาเอากล้วยเอาอ้อยมา แล้วก็เตรียมของไว้ก็มีผู้บางคนเอา เอ่อฟักทองเอาฟักเอาแฟง เอาเผือกเอามันมา
น้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลนม
จ้ะ
แล้วข้าวเม่า
เออจ้าแล้วกวนมื้อใดคะคุณยาย
เริ่มกวนวันที่ยี่สิบพรุ่งนี้ก็จะปอกเผือกปอกมัน
อ้าวเชิญชวน
ขูดมะพร้าวเคี่ยวกะทิ
จ้า จ้า
อ่า
อ่าเชิญชวนมาปอกเพื่อปอกมันช่วยกันได้ค่ะ
มื้ออื่น มื้ออื่นมาปอกเผือกปอกมันแล้วก็ขูดมะพร้าวเคี่ยวกะทิ
จ้า
เมื่อวันที่ยี่สิบก็ลงมือกวน
จ้า
เช้า
ค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะคุณยายขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่
ต้องเอากระทะผ้าขาวที่เห็นครับ
ได้เลยนะหมอ อ่าพระภิกษุสามเณรก็กำลังเตรียม ปอกมะพร้าวเพื่อจะกวนข้าวทิพย์ ส่งเสริมกิจกรรมประเพณีวัฒนธรรมการกวนข้าวทิพย์เทศกาลทอดกฐิน ซึ่งทำเป็นประจำทุกปี มะพร้าวก็ประมาณ สองพัน ลูกนะ ก็มีแรงศรัทธา จากหลายๆที่มาช่วยกันอนุโมทนาสาธุทุกคนทุกท่านในโอกาสนี้
กล้าใส่แรงที่กว่านี้นะเก้าอี้ตัวนี้มันไม่ใช่พลาสติกอะ